สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ายามค่ำรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของความลี้ลับเรื่องเล่าเขย่าวขวัญและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติก่อนรับฟังอย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่ายามค่ำกันด้วยนะครับไปฟังกันครับหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในชานเมืองมีบ้านร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่ตรงหัวมุมซอยบ้านเลขที่ แปดสิบเก้า เป็นบ้านสองชั้นสีขาวซีดไม่มีใครอยู่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่าเจ้าของบ้านเดิมย้ายออกอย่างกระทันหันข้าวของยังอยู่ครบจานชามในครัวยังไม่ได้ล้างเหมือนพากันหนีออกมากลางดึกโดยไม่ได้เก็บอะไรเลยต่อมาบ้านหลังนี้ถูกขายทอดและเต้ยกับครอบครัวของเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่วันแรกทุกอย่างดูปกติบ้านเงียบบรรยากาศเย็นห้องแต่ละห้องสะอาดกว่าที่คิดมีเพียงห้องเดียวที่ยังล็อกห้องใต้บันไดประตูไม้เก่าๆที่ไม่มีลูกบิดเหมือนเจ้าของเดิมปิดไว้แบบถาวรตอนกลางคืนเต้ยนอนไม่หลับเขาได้ยินเสียงแปลกเหมือนเสียงคนเคาะเบาๆที่พื้นไม้ใกล้ๆบันไดเกาะเกาะเกาะเขาเดินลงไปแสงไฟทางเดินสลัวไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่เมื่อเดินผ่านห้องใต้บันไดเขาได้ยินเสียงคนกระซิบเบาๆดังลอดออกมาหนาวหนาวเต้ยถอยหลังทันทีตาเบิกกว้างเสียงหายใจในอกแน่นขณะเขามองไปที่ประตูไม้ซึ่งขยับเองเบาๆหลังจากคืนแรกเต้ยเริ่มสงสัยเสียงหนาวหนาวที่ได้ยินจากห้องใต้บันไดทำให้เขาเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เขาไปถามวินมอเตอร์ไซค์หน้าโครงการคนขับสูงวัยคนหนึ่งพูดว่าเอ็งซื้อบ้านนั้นเหรอรู้บ่คนเก่าเคยตายอยู่ในห้องนั่นแหละลูกสาวคนเล็กโดนขังตายเพราะเล่นซ่อนแอบแล้วประตูมันล็อกเองเต้ยหัวเราะแห้งๆคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าแต่ในใจเริ่มไม่แน่ใจคืนต่อมาเสียงเคาะกลับมาอีกคราวนี้แรงขึ้นเกาะเกาะเกาะและจบด้วยเสียงอึกอึกออกไม่ได้ เต้ยตัดสินใจทำสิ่งที่เขาไม่ควรทำ เอาไขควงมาแงะประตูไม้ห้องใต้บันไดออก กลอนไม้ด้านในหลุดออก ประตูเปิดออกช้าๆด้วยเสียงดังเอียดดอเด็ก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  ภายในห้องมีเพียงความมืด กลิ่นอับชื้นกับฝุ่นเกาะหนา และตุ๊กตาผ้าสีซีดตัวหนึ่ง วางอยู่ตรงกลางห้อง ข้างๆมีถ้วยข้าวเก่าๆที่มีเศษข้าวแห้งแข็งติดอยู่ เต้ยกำลังจะเดินเข้าไป แต่ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งลงบันไดมาทางเขา เขาหันขวับไม่มีใคร พอหันกลับมาอีกครั้ง ตุ๊กตาผ้าที่เคยวางอยู่ ตอนนี้ตั้งตัวขึ้นเอง และมีรอยเปื้อนน้ำตาไหลจากดวงตาปักได้ เป็นทางยาว เสียงเด็กแผ่วเบาดังขึ้นในหัวของเต้ย ไม่ใช่ผ่านหู แต่ดังในหัวใจ อย่าให้คนอื่นเข้ามา หนูยังอยู่ในนี้ หลังจากเปิดห้องใต้บันได เต้ยก็ฝันแปลกทุกคืน ในฝัน เขาอยู่ในห้องแคบแคบมืดสนิท มีเสียงร้องไห้ของเด็ก แล้วเสียงนั้นจะกระซิบว่า ออกไม่ได้ หนูยังอยู่ในนี้ เต้ยเริ่มนอนไม่หลับ กลางวันก็ไม่ปกติ แม่ของเต้ยบอกว่าเห็นเงาเด็กเดินผ่านประตูห้องน้ำ แต่พอไปดูไม่มีใคร บางคืนที่เต้ยตื่นตอนตีสอง ตุ๊กตาผ้าซึ่งเขาเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของชั้นบน กลับไปอยู่ที่หน้าห้องใต้บันไดทุกครั้ง นั่งหันหน้าเข้าไปในความมืด เหมือนรอใครอยู่ในนั้น วันหนึ่งเต้ยลองเอาตุ๊กตาไปทิ้งขยะหน้าบ้าน แต่พอตอนเย็นกลับจากโรงเรียน ตุ๊กตาตัวเดิมนอนอยู่บนหมอนที่เขานอนเมื่อคืน มีเศษข้าวเปล่าติดอยู่ที่ผ้า เหมือนมีใครป้อนข้าวให้มันกลางดึก คืนหนึ่ง พ่อของเต้ยได้ยินเสียงคนเดินชั้นล่าง จึงลงไปดู เจอกับเด็กหญิงคนหนึ่ง ผมยาวใส่ชุดนอนเก่า ยืนอยู่ในความมืดหน้าบันได เขาเปิดไฟ เด็กคนนั้นหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ แต่ตรงพื้นไม้ที่เธอยืน มีรอยเปียกเป็นฝ่าเท้าเล็กๆและเศษข้าวเปล่าเป็นเม็ดๆวางเรียงกัน แม่เริ่มอยากย้ายบ้าน แต่เต้ยรู้ ช้าไปแล้ว เพราะคืนนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบใกล้หูขณะหลับตา ถ้าย้ายไปหนูจะตามไปด้วยนะ หลังจากเสียงกระซิบเมื่อคืน เต้ยเริ่มฝันซ้ำๆว่าเขาเดินอยู่ในบ้านเลขที่ แป ดสิบเก้า แต่บ้านในฝันกลับผุพัง ฝ้าหลุด พื้นไม้กรอบเสียงเอียด และมีกลิ่นเลือดจางๆในอากาศ ในฝันนั้น เขาเดินลงไปชั้นล่าง เห็นเด็กหญิงผมยาวยืนหน้าห้องใต้บันได มือหนึ่งกอดตุ๊กตา อีกมือลากถ้วยข้าวเก่าที่มีเลือดผสมข้าวเปล่า เธอเงยหน้าขึ้น ตาไม่มีลูกตามีเพียงเบ้าโล่ง อย่าให้เขาออกมา ได้ไหม ถ้าประตูเปิดอีก จะไม่มีใครรอด เต้ยสะดุ้งตื่นพร้อมเลือดกำเดาที่ไหลไม่หยุด วันต่อมาเต้ยไปขุดค้นเอกสารเก่าๆจากตู้ในบ้าน เขาพบรูปถ่ายครอบครัวเจ้าของเดิม ในรูปมีพ่อแม่ลูกชายคนโตและลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวในภาพคือเด็กคนเดียวกับที่เขาเห็นทุกคืน ที่น่าขนลุกคือ มีอีกคนในภาพผู้ชายหน้าตาแข็งกร้าว แต่ใบหน้าของเขาถูกขีดทับด้วยปากกาแดง หลายเส้น แรงมาก เหมือนเด็กคนหนึ่งพยายามลบเขาออกจากรูป ด้านหลังภาพมีลายมือสั่นๆเขียนไว้ว่า อย่าให้เขาออกมา แม่ล่ามเขาไว้แล้ว หนูเฝ้าอยู่ หนูไม่ยอมให้เขาไปไหน คืนนั้น เต้ยฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ เสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงเด็กหญิง มันเป็นเสียงแหบต่ำของผู้ชาย เสียงที่ฟังแล้วเหมือนขูดเหล็กกับกระดูก มันเฝ้ากูไว้ทั้งคืน แต่ตอนนี้ ประตูมันเปิดแล้ว หลังจากฝันเห็นชายปริศนา เต้ยไม่เป็นอันเรียนไม่เป็นอันกิน เขาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งที่อยู่ในห้องใต้บันได ไม่ใช่เด็กคนนั้น แต่คือบางอย่างที่เด็กคนนั้นขังไว้ ในคืนสุดท้าย เสียงเคาะที่พื้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงเบาๆแบบที่ผ่านมา มันแรงและเร่งขึ้นเหมือนใครกระทืบเท้าอยู่ใต้บันได ตึง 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 แม่ของเต้ยกรีดร้อง พ่อคว้าไฟฉายลงไปดู และพากันมาหยุดอยู่หน้าห้องนั้นอีกครั้ง ประตูไม้ที่เคยเปิดปิดสนิทอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่มีกลอนไม้ มีเพียงตะปูสนิมหลายสิบตัวตอกอัดเข้าประตู เหมือนมีใครพยายามปิดให้แน่นที่สุด ที่พื้นหน้าประตูมีตุ๊กตาผ้าวางอยู่ มือข้างหนึ่งของมันถูกฉีกออก เหมือนโดนกระชาก เต้ยใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาเดินเข้าไปช้าๆ เอื้อมมือไปแตะลูกบิด ทันทีที่จับ บานประตูสั่นแรง ราวกับมีใครพุ่งชนจากข้างใน เสียงแหบต่ำคำรามลอดออกมาชัดเจน เปิดให้กู กูหิว กูหิวนานแล้ว แล้วเสียงเด็กหญิงก็ดังขึ้น ซ้อนทับ อ้อนวอน อย่าเปิด ได้โปรด อย่าให้เขาออกมาอีก ทันใดนั้น ตะปูที่ตอกไว้พุ่งหลุดออกมาเองทีละตัว กลิ่นเน่าคลุ้งออกจากรอยร้าว เต้ยไม่รอช้า เขาวิ่งไปคว้าถุงข้าวเปล่าที่เตรียมไว้ แล้ววางไว้หน้าห้อง พร้อมทั้งพูดเสียงสั่นว่า กินนี่ไป แล้วอย่าออกมา เงียบ เสียงข้างในหยุดกึก ประตูค่อยๆหยุดสั่น และมีเสียงเคี้ยวข้าวอย่างเอร็ดอร่อยดังแทรกออกมา ตามด้วยเสียงหัวเราะแผ่วๆที่เหมือนคนกลั้นไว้ไม่อยู่ เด็กหญิงปรากฏตัวเงียบๆข้างเต้ย ตาไร้แวว มือขาดครึ่งหนึ่ง เธอก้มศีรษะแล้วพูดช้าๆ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีข้าวถ้วยนี้ เขาจะหลุดออกมาแล้ว เธอยื่นมือมา วางตุ๊กตาผ้าขาดขาดไว้ในมือเต้ย ก่อนจะหายไปตรงนั้น เหมือนไม่เคยมีตัวตน ตั้งแต่นั้น ทุกคืนก่อนนอน เต้ยจะวางข้าวเปล่าหนึ่งถ้วยไว้หน้าห้องใต้บันไดเสมอ ไม่เคยขาด และไม่เคยมีใครได้ยินเสียงเคาะอีกเลย จนถึงคืนหนึ่งที่เต้ยลืมวางข้าว แล้วได้ยินเสียงแหบต่ำ ดังขึ้นในบ้านอีกครั้ง มึงลืมกู แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับเรื่องเล่าสุดหลอน ที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับอีกต่อไป